โอเค สวัสดีครับ หน้าผมขึ้นไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับผม
ก็ ครับ ที่อยากจะนำเสนอวันนี้ครับ ก็คือเรื่องของ Journey ของ Containerization นะครับ โดยผมจารุวัฒน์บุญมีนะครับ เป็น AIS Cloud Support Engineer ของ AIS Business นะครับ ซึ่ง ก่อนอื่นนะครับ ก็ขออนุญาตโม้ตัวเองนิดนึงนะครับ ก็จารุวัฒน์บุญมีเนี่ยเป็น AIS Cloud Support Engineer นะครับ ซึ่งก็พอจะมีความรู้เรื่องของ Linux เรื่องของ System อยู่บ้าง พอจะรู้เรื่องของCyber Security อยู่บ้าง พอจะรู้เรื่อง Backup อยู่บ้าง รู้เรื่องของ Virtual Machine อยู่บ้างนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือต้องรู้เรื่องของ เทคโนโลยีของ Oracle Cloud Infrastructure นะครับ เรื่องแรกสุดนะครับ มาดูว่าความกังวลของ คนที่เป็น IT Manager IT Director ที่จะบริหารจัดการ Workload ต้องคิดอะไรบ้างนะครับกำลังคิดถึงเรื่องอะไรอยู่นะครับ เรื่องแรกนะฮะก็คือ Data Sovereignty นะครับว่า Data มันอยู่ในประเทศไทยไหม มันถูกควบคุมโดยกฎหมายไทยหรือเปล่านะครับแล้วก็เรื่องถัดมา local latency ก็คือ เอ๊ะ ถ้ามันไปวางอยู่เนี่ย มันไปวางอยู่ที่ไหน ไปวางอยู่ที่ต่างประเทศไหม แล้วมันต้อง connect อยู่กับหน่วยงานบางหน่วยงานในไทย แล้วทำให้ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่อยู่ในไทยมันจะมีdelay ไหมนะครับ ถัดมาคือเรื่องของ maintainable นะครับ maintainable เนี่ยก็คือ workload ของเราที่มันรันอยู่ตอนนี้เป็นแบบไหนเป็น monolith ไหม ซึ่งการ maintain เราจะ patch อะไรบางอย่าง ก็จะต้องมีความกังวลเกี่ยวกับว่าเอ๊ะ patch ไปแล้วมันทำให้แอปพลิเคชันมันไม่ทำงานหรือเปล่านะครับ เรื่องของ scalable นะครับว่าการ scale ของมันเนี่ยมัน scale ได้ยากง่ายแค่ไหน infra ที่เรามีอยู่มีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของ resilient ความทนของระบบเนี่ยมี อะไรในการรองรับในกรณีที่ระบบมันอาจจะเกิดปัญหาแล้วสามารถที่จะ ทำให้มันทำงานได้ต่อเนื่องได้ไหมนะครับ หรือว่ามันจะขึ้นไปบน DR ที่เป็น Infrastructure ได้ยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ IT Manager IT Director รวมถึง Finance Concern ก็คือเรื่องของ cost นะครับ มี license ค่า license ที่จะต้องจ่ายให้กับ workload มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง vendor lock-in นะครับว่า ไปอยู่กับ vendor หนึ่งแล้วเนี่ย แล้ว ถ้าวันหนึ่งอยากจะเปลี่ยน vendor มันทำได้ยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งเราพูดถึง Journey นะครับ Journey แรกก็คือ Journey ของ Virtualization นะครับ ซึ่งสิ่งที่ AIS Cloud นะครับ provide ก็คือใน IaaS ของ AIS Cloud เนี่ยใช้ Open Source Virtualization ซึ่งก็เหมือนกับ Cloud Provider เจ้าอื่นๆนะครับ ก็ใช้ Open Source Virtualization ไม่ว่าจะเป็น KVM หรือจะเป็น Xen Hypervisor นะครับ ซึ่งมันเป็น Hypervisor ที่เป็น Standard นะครับ มี performance ที่ดี มี security ที่ดีนะครับ ซึ่งก็ได้รับการยอมรับมันถูกใช้เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว บน HCI แพลตฟอร์มต่างๆ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้ KVM เป็น Hypervisor ทีนี้ แล้ว ถ้าใช้เป็นลักษณะของ Community Support ล่ะนะครับAIS เนี่ย provide การ support นะครับ provide tools ที่เข้ามา integration นะครับ เข้ามาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการไม่ว่าจะแง่ของ security นะครับ หรือว่าแง่ของ cost ที่เป็นลักษณะของ cloud advisor นะครับ แล้วก็มี integration ต่างๆ เช่น network load balancer นะครับ แล้วก็มีตัวหลักที่ เป็นตัวสำคัญของ AIS Cloud ก็คือเทคโนโลยีOracle Autonomous Database นะครับ แล้วก็ HeatWave MySQL นะครับ ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ IT admin เนี่ย ซึ่งคุ้นเคยกับการทำงานกับ Linux ที่มี KVM เป็น Hypervisor อยู่แล้วเนี่ย ซึ่งเวลาเราเอา guest เข้ามาก็จะต้องใช้ driver ที่เป็นลักษณะของ VirtIO driver เราสามารถที่บริหารจัดการกับมันได้ง่าย เพราะว่าใช้ driver เดียวกันในการทำให้ disk หรือทำให้ Network Interface มันทำงานนะครับ เพราะว่าเป็น VirtIO driver เหมือนกันเลยนะครับ driver ของ VM KVM เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ทางเลือกของ Hypervisor นะครับจะเลือกแบบไหน เลือกแบบ Open Source ที่เป็น Community นะครับ อย่างเช่นมี Community ที่ชื่อว่า VirtualBox Oracle บอกอ่ะคุณเอาไปใช้ฟรีเลยนะครับ ฟรีแบบอิสระเสรี มันเหมือนกับน้ำในบ่อในสระที่คุณไปตักดื่มเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าคุณก็ต้องรับผิดชอบนะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากได้ความเป็น Enterprise อยากได้ความสะอาด อยากได้ความปลอดภัย อยากได้มาตรฐานนะครับ ก็เป็นลักษณะของ Enterprise Open Source นะครับ ซึ่ง Oracle ก็ provide ความเป็น Enterprise Hypervisor ขึ้นมา ซึ่งไม่ว่าจะเป็นบน On-prem ที่เป็นOracle VM นะครับ หรือ On Cloud ที่เป็น AIS Cloud นะครับ ที่ใช้เทคโนโลยีของ Oracle อยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าใช้ Hypervisor ที่เป็น proprietary นะครับ proprietary เนี่ย เราก็อาจจะต้องกังวลว่า เอ๊ะ วันนี้คิดราคา 100 พรุ่งนี้จะขึ้นราคาเป็น 200 หรือเปล่านะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถที่ไปควบคุมสิ่งนั้นได้นะครับ มาดูว่าถ้าเราใช้ workload นะครับ workload IaaS ที่มันอยู่บน AIS Cloud เนี่ยเราได้อะไรนะครับ ด้วยความเป็นเทคโนโลยีที่เป็น foundation มาจาก OCI นะครับ Oracle Cloud Infrastructure นะครับ เป็นความร่วมมือระหว่าง AIS นะครับ โดยเอาเทคโนโลยีของ Oracle มาไว้ใน Cloud ของ AIS เนี่ยนะครับ ใช้เทคโนโลยีที่เป็นStandard Kernel Virtualization ของตัว Linux นี่แหละนะครับ ซึ่ง ก็เป็นHypervisor ประเภทที่ 1 ที่ประเภทที่มันคุยกับตัวฮาร์ดแวร์นะครับ เป็นฮาร์ดแวร์ Hypervisor โดยตรงนะครับ ไม่ต้องรันผ่านตัว OS ที่มีการ install ซอฟต์แวร์มาก่อนนะครับ ถ้าเป็นแบบ OS ที่มีการ install OS มาก่อน แล้วก็ install ซอฟต์แวร์ ทับลงไปนั้นเป็นเรียกว่าประเภทที่2อย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่น VirtualBox ที่ผมพูดถึงมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งการ migrate นะครับ ก็สามารถที่จะ migrate ขึ้นมาได้ไม่ได้ยากอะไรไม่ว่าจะเป็นต้นทางเป็น QCOW format หรือว่าเป็น VMDK format ซึ่งมันก็สามารถที่จะ minimize downtime และประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ performance และ security นะครับ เพราะว่าบน OCI Gen 2 เนี่ย มัน มี deliver high performance นะครับ ที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการทำ isolation ของ network นะครับ ก็คือถึงแม้ว่าอยู่ใน network เดียวกัน subnet เดียวกันก็มีกระบวนการในการทำ isolation ด้วยนะครับ เพื่อทำให้ ensure ด้าน security แล้วก็เรื่องของ stability ด้วยนะครับ ทีนี้ tools ที่ใช้ในการ migrate เนี่ยก็คือใช้ tool ที่ชื่อว่า OCM นะครับ ก็เป็น migration ซึ่งกระบวนการมี 4 กระบวนการง่ายๆ ก็คือว่าทำ assessment ก่อนว่ามีอะไรบ้างมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็ทำ image prepare นะครับ ก็เป็น QL2 กับ VMDK format หลังจากนั้นเนี่ยก็ ทำกระบวนการของ automate transfer ขึ้นมาไว้บน ตัว object storage นะครับ พอขึ้นมาไว้บนตัว object storage นะครับ QCOW2 มาที่ object storage แล้วก็ผ่านกระบวนการที่แปลงให้เป็น custom image ก็จะสามารถเอาขึ้นมารันเป็น instant ได้ ซึ่งมันง่ายแล้วเวลาในการ downtime ระหว่างที่ convert เนี่ยมันน้อยนะครับ ซึ่งเราได้อะไรบ้างถ้าเราใช้กระบวนการเราก็เอาขึ้นมารันบน AIS Cloud ซึ่งเป็น OCI Gen 2 นะครับ Gen 2 เนี่ยมันให้เรื่องของแน่นอนที่สุดเรื่องของ cost เพราะใช้ KVM ของ เทคโนโลยี KVM นะครับ แล้วก็เรื่องของ performance นะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของ bare metal performance นะครับ เป็น hypervisor ที่ไปคุยกับฮาร์ดแวร์โดยตรงนะครับ flexible เพราะว่าอันนี้เป็น open source รายอื่นก็เป็น open source ตัวเดียวกันใช้ driver ตัวเดียวกันไม่ต้องมีกระบวนการในการ inject driver เข้ามาใหม่ก่อน convert นะครับ เพราะว่าเคยใช้ open source ตัวไหนอยู่ก็ convert ขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ แต่ประเด็นสำคัญที่เพิ่มขึ้นมาคือกระบวนการในการ isolation ของ network ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเค ถัดมานะครับพูดถึง journey ที่ 2 นะครับ เรื่องของ journey ของ containerization นะครับ journey นี้เนี่ยเทคโนโลยีของ containerization คือเทคโนโลยีที่เอาแอปพลิเคชันมายัดใส่ไว้ในกล่องนะครับ เป็นกล่องเหล็กซึ่งมันแพ็คทุกอย่างไว้เรียบร้อยทั้ง binary แล้วก็ library ซึ่งมันไม่ต้องไป depend กับตัว host system นะครับ มันทำให้สามารถทำงานสเกลก็ง่ายนะครับ แล้วก็ทำงานรวดเร็วสะดวกนะครับ แล้วก็ portable ก็คือสามารถ dev บนเครื่องของ developer แล้วก็เอาไปรันบน workload ที่ไหนก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น รันบนon-prem รันบน cloud รันบน DR site ได้ไม่ยากนะครับ ซึ่งการรันแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นลักษณะของ consistency workload ด้วย รันที่ไหนก็ได้ผลเหมือนกัน มันจินตนาการภาพง่ายๆว่าเป็นลักษณะของ rubber stamp ก็คือเป็นตายางนี่แหละ เราโดยใช้หลักการคือ build ship run build ที่เดียว build ครั้งเดียว เสร็จแล้ว ship ไปไว้บน registry แล้วหลังจากนั้นรันในกี่ infra ก็ได้นะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันจะให้ improve เรื่องของ security ด้วยนะครับ เพราะว่าในกรณีที่มี vulnerability เกิดขึ้นกับ host ก็ fix host ไม่ได้กระทบกับแอปพลิเคชัน หรือมี vulnerability เกิดขึ้นกับตัวแอปพลิเคชันที่อยู่ใน image ก็สามารถที่จะ rebuild แล้วก็มา redeploy ใหม่โดยง่ายมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งผลที่ได้เนี่ย support เรื่อง agility นะครับ ก็คือทำ CI/CD ในการ deliver นะครับ มันตอบสนอง time to market ได้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็น portable เพราะเป็น standard OCI คำนี้เป็นก็คือ Open Container Initiative นะครับ ก็คือมันคือ Container Standard ไปรันที่ไหนก็ได้นะครับ มีประสิทธิภาพที่ดี เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้อย่างน้อย 1 CPU core เหมือนกับเทคโนโลยี Virtual Machine ไม่ต้องมี kernel ไม่ต้องมี overhead นะครับ มันรันเหมือนกับแอปพลิเคชัน process หนึ่งนะครับ ซึ่ง AIS ก็เข้ามา provide การ support ในกระบวนการของ containerize เพื่อให้เป็น cloud native application นะครับ ซึ่งมีเครื่องมืออยู่หลายตัวที่เข้ามารันไอ้เจ้า workload ที่เป็น container อันแรกที่สุดนะครับ ก็เป็นอันเดียวกันกับที่ทุกคนเมื่อวานนี้พูดถึงกันมาก็คือ Kubernetes บน Cloud AIS Cloud เนี่ยใช้ OKE นะครับ Oracle Cloud Infrastructure Kubernetes Engine นะครับ ซึ่งก็เป็น 100%ของ Kubernetes ต้นทางนั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้มีการ fork อะไรเพิ่มลงไปนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือกระบวนการในการทำ automation นะครับไอ้เจ้า Control Plane การ patching ต่างๆ การอัปเกรดต่างๆ เนี่ยทำให้เป็นลักษณะของ automation มี integration เพื่อให้ช่วยในการทำงานง่ายขึ้น ก็คือเรื่องของ networking load balancing ต่างๆ นะครับ มี storage เข้ามาคุยผ่าน driver โดยตรงของ Kubernetes นะครับ แล้วก็มี IAM เพื่อ control เรื่องของการ access ของ node แล้วก็ของ คนที่เข้ามาใช้งานนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือใช้ Standard Kubernetes API ใช้ tools ยกตัวอย่างเช่น kubectl ใช้ Helm ใช้ Operator เข้ามา operate มีความรู้ Kubernetes อย่างไรใช้ต่อไปได้เลยนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีความเป็น Kubernetes Governance นะครับ โดยที่เจ้า Cloud Guard เนี่ยมันเป็นลักษณะของ out of the box governance บอกเลยว่าภายใต้แพลตฟอร์มกำลังมี security อะไรที่ต้องกังวลในแพลตฟอร์มนี้ไหมนะครับ ซึ่งใน architecture ภาพนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า อ๋อ node มี 4 node เดี๋ยวเมื่อ node มันกระจายอยู่บน แต่ละ availability domain ซึ่งก็คือเป็นเหมือนเป็นลักษณะของ fault domain ที่บอกว่าอ่ะมัน down อยู่บน ฮาร์ดแวร์ที่แยกกัน เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหา มันจะมีปัญหาที่แยกกัน เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ไปพร้อมกันทั้งหมด แล้วมีcomponent อื่นๆ เข้ามา integration ด้วยยกตัวอย่างเช่น audit notification นะครับ logging streaming นะครับ Vault ที่เป็น secret manager นะครับ แล้วก็มี load balancing ซึ่ง การทำงานทั้งหมดสามารถทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือมี component เพิ่มเข้ามา integration ซึ่งอันนี้ในภาพนี้เป็นภาพตัวอย่างของการทำ auto scaling นะครับ auto scale ก็คือมี metric คอยจับอยู่ แล้วก็ดูว่า workload มัน workload เพิ่มขึ้นนะครับ มันก็ทำการ auto scale workload ทั้ง pod และ node เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ในกรณีที่เราใช้เป็น standard node ก็ define auto scale node ถ้าในกรณีที่ใช้ virtual node อันนี้ admin แทบจะไม่ต้องเข้ามา define อะไรเลย เพราะว่ามันจะ auto scale ให้อยู่เบื้องหลังอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้น บุคคลสำคัญที่รันอยู่ในเบื้องหลังนะครับ ก็คือเป็น stateless container autonomous database นะครับ เป็น Oracle database ที่รันอยู่เป็นบนคอนเทนเนอร์ซึ่ง สิ่งนี้ก็สามารถที่จะ define ให้ auto scale workload ได้ด้วยเช่นกันก็คือในตัวแอปพลิเคชันที่ compute และ database ก็ auto scale ตามไปด้วยเช่นกัน สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ cost นะครับ cost ก็ auto scale ทั้ง auto scale up และ auto scale down เมื่อ workload มันหายไปแล้วนะครับ เราก็ scale down มันลงมา cost ก็จะถูกลดลงมาด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้ มันไม่ได้มีแค่ OKE นะครับ ที่เป็น Kubernetes Engine มันเหมาะสำหรับ workload ที่เป็นลักษณะของ full workload เป็น complex workload แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Container Instance นะครับ ซึ่งเป็น serverless compute service เช่นกันนะครับ เหมาะสำหรับการ run workload ที่เป็น container แต่ว่าเป็น container แบบ สั้นๆ ง่ายๆนะครับ เป็น workload ที่ dedicate นะครับ improve security มาเรียบร้อย run workload ยกตัวอย่างเช่นเป็นเว็บแอปพลิเคชันบางอย่างนะครับที่ไม่ได้มี workload ที่ซับซ้อนนะครับ เป็น stateless นะครับ optimize สำหรับ container ซึ่งอีกอันหนึ่งนะครับก็เป็นเทคโนโลยีคอนเทนเนอร์อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า Function Service นะครับ เจ้า Function Service เนี่ยก็เป็น stateless compute service เช่นกันนะครับเพียงแต่ว่ามันเหมาะกับการทำงานในประเภทที่รันเป็นลักษณะของ batch นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไป provision infra อะไรเลยนะครับ เป็นลักษณะของ stateless แล้วก็รันเป็น business logic อะไรบางอย่าง แล้วก็มี integration นะครับ integration ก็ไป integrate กับ object storage integrate กับ notification integrate กับตัว logging นะครับ แล้วก็ทำกระบวนการ CI/CD ได้เหมือนกันนะครับ เจ้า FN Project เนี่ยก็เป็น Open Source Project ที่ Oracle เป็นคน support หลักคนหนึ่งนะครับ ในภาพนี้ผมแสดงให้เห็นตัว Container ที่เป็น Container Instance แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ Container Instance เนี่ยก็สามารถที่จะทำ Auto Scale ได้นะครับ มีหลาย Instance ก็ได้แต่โดยทั่วไปเท่าที่เห็นส่วนใหญ่ก็รันเป็น1 Instance หรือ2 Instance อาจจะไม่ได้ทำ Auto Scale นะครับ แล้วก็ Function Service นะครับ Function Service เนี่ยอาจจะมาจาก API นะครับที่เป็น webhook บอกให้ Trigger บอกให้ทำงานในงานยกตัวอย่างเช่นเป็นเอา text บางอย่างมาแล้วทำการไป call AI service บอกว่าทำ text เป็น text to speech แล้วก็ save ไฟล์ outcome ออกมาไปไว้ที่ object storage อีกที่หนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ก็ integration กับ network นะครับ integration กับ load balancer ได้นะครับ ทีนี้ถัดมาก็คือ การขึ้นมารันนะครับ container instance บน AIS Cloud ทำได้ไม่ยากนะครับ ก็คือถ้าคุณรู้จัก Docker Run อยู่แล้ว อันนี้ง่ายเลยนะครับ ก็แค่รู้ว่า อ๋อ Container Image อยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเป็น internal registry หรือจะใช้ external registry จาก docker.io อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็แค่บอกว่าเอา image อะไรมารัน แล้วก็กดรันปุ๊บ ไม่กี่วินาทีก็จะได้ workload ขึ้นมานะครับไอ้ workload ที่ได้เนี่ยก็ได้ IP address นะครับ ถ้าเราบอกว่าไม่ต้องคุยกับ load balancer present ตัวเองโดยตรงก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าในคอนเทนเนอร์ก็จะต้องมีกระบวนการในการจัดการกับ certificate ให้เรียบร้อยนะครับถัดมาถ้าเป็น workload ประเภทที่เป็น on-prem OKE เอา on-prem Kubernetes มาที่ OKE นะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดว่ามัน compatible กันนะครับ เคยรัน on-prem อย่างไง มารันบน OKE ก็มันเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิม เพราะว่าเป็น Certified Trust Kubernetes Compatible นะครับ YAML ไฟล์ใช้ไฟล์เดิมนะครับ ใช้ Helm ใช้ kubectl เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง เราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เครื่องมือใหม่นะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนโค้ด รู้แค่ว่า อ๋อ ไอ้นี่คือที่รันที่ใหม่นะครับ อยู่บน AIS Cloud ซึ่ง กระบวนการในการ migrate ขึ้นมาเนี่ย ก็คิด 2 อย่างก็คือว่าเป็น replatform เป็นลักษณะของ lift and shift ขึ้นมา มารันที่ container instance นะครับ หรือมารันที่ OKE นะครับ ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็คือรันเอามารันเป็นลักษณะของคอนเทนเนอร์บนแพลตฟอร์มแล้วแต่ว่าเป็นคอนเทนเนอร์ที่เป็น multiple container ที่มีความซับซ้อน หรือเป็นลักษณะของ simple container นะครับ อันนี้ quick win ประมาณสัปดาห์เดียวก็ขึ้นได้แล้วนะครับ กับอีกทางหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของการทำ refactor นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับการ ทำ cloud native transform นะครับ ใช้ฟังก์ชัน service นะครับ ใช้ฟังก์ชัน service เนี่ยก็รันแอปพลิเคชันในลักษณะที่เป็น stateless application แล้วก็ รันแล้วก็จบรันแล้วก็จบโดยที่ไม่ต้องให้เจ้าคอนเทนเนอร์นี่รันค้างไว้นะครับ มันเหมาะมากสำหรับการ optimize cost นะครับ โอเค ซึ่ง อันนี้นะครับกระบวนการในการ integrate เพื่อให้ได้ ROI สูงสุดก็คือ อะไรที่ มัน migrate ไม่ได้เป็น legacy workload จำเป็นต้องรันบน virtual machine ก็รันบน virtual machine นะครับเพราะมี IaaS ให้รันนะครับ อะไรที่มันเป็นแอปพลิเคชันที่บอกว่าเป็น commercial off the shelf application มันจำเป็นต้องรันบนvirtual machine ก็รันบน virtual machine ต่อไป อะไรที่มันรันบนคอนเทนเนอร์ได้นะครับ ก็ย้ายมันมารันไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ core application นะครับ เป็นลักษณะของ modern application เป็นลักษณะของ stateful workload นะครับ ทีนี้อะไรก็แล้วแต่ที่มันรันเป็นลักษณะของ event driven นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น data process ที่มันรันแล้วก็จบแล้วก็รันแล้วก็จบมี trigger เข้ามารันแล้วก็บอกว่าจบแล้วแล้วก็หยุดไปนะครับ ก็รันไปแล้วเปลี่ยนให้มันเป็นลักษณะของ function service นะครับ โอเค ถ้ามีคำถามว่า เอ้ย ผมมีเครื่อง virtual machine เก่าอยู่เครื่องหนึ่งอยาก convert มันเป็น container ได้ไหมคำตอบคือได้ มันไม่ได้ยากนะครับ เรารู้แค่ว่า อ๋อ ก็แค่ไป convert ไอ้ file system นี้มันอยู่ใน OS ของเราทั้งหมดเนี้ยยัดมันลงไปไว้ในarchive ไฟล์ที่เป็น tar format ไฟล์เดียวโดยที่ exclude ตัว temporary directory ไม่ว่าจะเป็น proc sys dev tmp ต่างๆ เนี่ยเอาออกไปก่อน เสร็จแล้วเอาทุกอย่างมายัดไว้ในไฟล์เดียวกันที่เป็น tar แล้วจากนั้นเขียนตัว docker file นะครับ นิยามตัว scratch ขึ้นมาว่าเอ้ไอตัว docker นี้ from scratch นะครับ แล้วก็ add ตัว file system layer นี้เข้าไป หลังจากนั้นก็ run bash simple ก่อน ยังไม่ได้ต้องรันเป็นลักษณะของแอปพลิเคชันนะครับแล้วเราก็สั่งให้ build นะครับ โดยใช้ docker build หรือ podman build แล้วแต่ว่าเราใช้ container engine ตัวไหนนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นภาพ สั้นๆ ของ วิดีโอของผม ที่รันเป็นลักษณะของ container instance นะสิ ไม่รัน โอเค ไม่เป็นไร สมมติว่ามันรันแล้วรันก็แค่เป็นตัวอย่างว่ามันรันวิดีโอสั้นๆประมาณไม่กี่สิบวินาทีนะครับ ทีนี้ มีความกังวลว่า เอ๊ะ การเอาขึ้นมารันอยู่บนคลาวด์เนี่ย มันเป็น Public Internet Facing มันมีความเสี่ยงใช่ไหม คำตอบก็คือว่า ใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราสามารถรันแบบที่ เป็นลักษณะของ private เสมือนกับว่าวาง Data Center อยู่ 2 ที่นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเปิด Public ก็ได้ ได้ Performance ได้เรื่องของ Security ได้ของ Availability นะครับ เพราะว่าทำ redundant ได้ แล้วก็การเชื่อม connect กันก็คิดบิลเป็นชั่วโมงนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ define ทั้งหมดเป็น private subnet ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดออกอินเทอร์เน็ต ถามว่ามัน control ได้จริงๆ ใช่ไหมคำตอบคือ มีเครื่องมือที่ชื่อว่า Cloud Guard นะครับ เครื่องมือที่ชื่อว่า Cloud Guard เนี่ยมันบอกว่า Security Posture Management ในกรณีที่เราเปิด Public เรา monitor ดู Cloud Guard ว่ามีอะไรเปิด Public อยู่ไหม Bucket ของเราเปิด Public ไหม เปิด Public แล้วมีใครเข้ามาเอารายชื่อลูกค้าที่มีเลขบัตรประชาชน เหมือนที่เคยเกิดขึ้นไหมคำตอบคือมันบอกอยู่ว่าโอเค ตอนนี้ Bucket เปิด Public อยู่ เราอาจจะต้องปิดนะครับ SSL Certificate มันใกล้จะ expire อะไรอย่างนี้ บอกสถานะของposture นะครับว่ามันมีอะไรเปิดอยู่บ้างนะครับ ซึ่ง สามารถที่จะ remediate ได้ทันทีนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงว่า ทำบอกว่า protect ให้เป็น private เท่านั้น เราไม่เปิดให้เป็น public ได้จริง ๆ ใช่ไหมคำตอบคือได้เราสามารถ define สิ่งที่เรียกว่า security zone ซึ่งมันจะเป็น security based practice แล้วเรา define ว่าจะต้องเป็น ไม่มี public address จะต้องไม่มี NAT ไม่มี gateway เรา apply ปุ๊บ security zone แบบนี้จะไม่มีใครที่สามารถ override ตัว policy นี้แล้วไปเปิด public ได้นะครับ รันบน AIS Cloud แล้ว cost มันไหลไปเรื่อยใช่ไหมคำตอบคือ cost เป็นรายชั่วโมงถูกต้องครับ แต่ว่าเราสามารถที่มีกระบวนการเข้ามาช่วยเรื่องของการประหยัดนะครับ ก็คือ ใช้ Cloud Advisor เพื่อบอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันมี resource บางอย่าง ที่มัน create ไว้โดยที่ไม่ได้จำเป็นนะครับ และมันสามารถที่จะ improve performance ได้ด้วย สิ่งที่ช่วยสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการทำ label tagging นะครับ เหมือนเราทำ5สอบอกว่าเรากำลังทำอะไรกับ resource ตัวไหนอยู่นะครับ5สอชัดๆเลยอันเนี้ยแล้วเราก็บอกว่าโอเคไหนลองไล่ track cost ของ environment ที่เป็น development ซิหรือเราลองดูซิว่า environment ที่เป็น development เนี่ยตั้ง Schedule บอกว่าถ้า environment เท่ากับ development ให้มัน stop ลงไปในทุกๆ 2 ทุ่ม เพราะว่า developer ไม่ได้ทำงานแล้ว ให้เปิดขึ้นมาใหม่ตอน9โมงเช้า สามารถ define เป็นแบบนั้นได้โดยการ define tagging ไปประยุกต์ใช้นะครับ สรุปแล้วนะครับก็คือเราใช้AIS ซึ่งเป็น Hyperscale Cloud ของคนไทยเนี่ยมัน operate โดยคนไทยนะครับ มันเป็น cloud ของคนไทย อยู่ภายใต้กฎหมายไทย ออกใบเสร็จด้วยใบเสร็จไทย บิลไทยนะครับ แล้วก็มันสามารถที่ scale workload ได้นะครับ ก็เหมือน hyperscale cloud แล้วก็มี resilience ที่ดีนะครับ เพราะว่ามันก็สามารถที่จะ recover unstop เพราะว่ามี multi region นะครับ แล้วทุกอย่างไอ้ service ก็เป็นลักษณะของมีทุกๆอย่างที่ hyperscale cloud ควรจะมีประเด็นสำคัญที่สุดก็คือคน support เป็นคนไทย คน support พูดไทยได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้อง concern ไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มี service ต่างๆ ไม่ต่างกับ Hyperscale นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ Database Service ที่ชื่อว่า Autonomous Database ยี่ห้อ Oracle นะครับ ซึ่งมี tool ที่ช่วยในการ migration เป็นแบบ Zero Downtime อย่างเช่น Golden Gate นะครับ โอเค มี Security อันนี้พูดถึงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเราสามารถที่จะ enhance capability นะครับของ workload ของเรานะครับ โดยรันบน AIS Cloud เนี่ยก็ได้ data resiliency ที่ดีนะครับ บริหารจัดการโดยคนไทย support เป็นคนไทยพูดไทยได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของ security แล้วก็เรื่องของ infra ที่ไม่ได้แตกต่างกับ cloud อื่น ๆ นะครับ ก็สำหรับ AIS Cloud ก็ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ